Record
ไหวไหมอะ
แต่แม่จ๋าสารสกัดตัวนี้นะคะ
5 4 3 2ไปจ้ะ อ่ะสไปร์ค่ะตั้งแต่แบบมาอยู่กับน้องฟ้าใสเป็นยังไงบ้าง
อากาเนะอากาเนะนะคะ
อ๋อ ก็มีความสุขครับ
ไลโคบริงนะคะผลิตภัณฑ์อาหารเสริมอากาเนะไลโคบริง
อยากเห็นน้องเติบโตเป็นเด็กที่ดี อนาคตของชาติครับที่ฝากความหวังไว้
บริงก็คือแบบว่ามัน bright มัน bling กินแล้วผิวมันจะฉ่ำทุกคนรู้อยู่แล้วมะเขือเทศดีอย่างไรช่วยเรื่องผิว
ก็รู้สึกดีค่ะ พี่ไปให้ทั้งการเรียนค่ะแล้วก็ให้ที่อยู่ให้ทุกอย่างค่ะ หางานให้ทำอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ฉ่ำนึกออกไหม คือกินแล้วผิวใสอะพูดง่ายๆนะคะ
ได้ไปเที่ยวด้วย
ใช่ค่ะ
แต่วันนี้คือแต่วันหนึ่งเราจะทานมะเขือเทศเป็นร้อย
เป็นยังไงบ้างคะไปเที่ยวมา
ก็รู้สึกสนุกค่ะ
ลูกมัน ไม่มีทางไงแม่
เพราะไม่เคยแบบออกไปไหนออกไปถ่ายงานอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็รู้สึกว่า
นะคะซึ่งอันนี้คือแพ็คใหญ่อย่างนี้มีทั้งหมดกี่ซองคะเนี่ย
ใช่น้องเขาชอบถ่ายงาน แล้วที่สำคัญคือ น้องเขาชอบไปดูผี
เอาเยอะมากนะเจ๊
ดูอะไรนะ
30 ซองซึ่ง
ดูผี
ดูผี
ปกติราคา 990 แต่ในไลฟ์นี้เหลือแค่
ชอบไปด้วยกันเวลาแบบ ล่าท้าผีอะไรเงี้ยน้องเขาจะมี energy แล้วแบบว่าเขาชอบอะไร
199 บาทเท่านั้น
สนุก
ขอถามจุดเริ่มต้นหน่อยได้ไหมทำไมเราถึงแบบถูกชะตากับน้องฟ้าใส
จ๋า 3 ไก่ไข่
อ๋อ เพราะว่าน้องเขากตัญญูครับ
72 รถยนต์ 3ไก่ไข่
ชอบเด็กกตัญญู
72กรุณาเลื่อนรถของท่านด้วยรถยี่ห้ออะไรคะ
แล้วก็มีไฝเหมือนกันเลยเนี่ย ทุกจุด
รถคุณแม่เองช่างแต่งหน้าไปเลื่อนรถเดี๋ยวนี้ค่ะนะคะณจุดนี้
เนี่ยหนึ่งสองหนึ่งสอง เนี่ยมีข้างตาเหมือนกันด้วย หน้าเหมือน
นะคะ
มีคนบอกหน้า
หน้าอ๋อหน้าเหมือน
วันเวลา
มีคนบอก
กัน
เปลี่ยนใจคนได้อ่ะไม่ได้เกี่ยวอะไรกับไลน์
สามคนหน้าเหมือนกันเป๊ะเออ
พ่อแม่ลูก
นี้เลยวันนี้ก็ไม่เป็นไรเราก็อ่าน
ก็ feel พ่อแม่ลูกเงี้ยเหรอ
ใช่ใช่ครับ
ให้ที่สอนไม่ใช่อะไรแม่คือหนูอ่านคอมเมนต์ให้อยู่เผื่อใครที่ต้องการความช่วยเหลือแบบเร่งด่วนนะจ๊ะ
อ๋อ ก็แสดงว่าเราก็คือติดตามดูน้องก่อนที่จะเข้าไปหาถูกไหม
อ๋อก็เจอ
ไม่บังเอิญเจอ
อาจจะต้องมีการสอนกันอะไรกันบ้างนะคะได้ 180 ลดมากแม่จ๋าใครมีคูปองก็อาจ
บังเอิญเจอครับ แล้วก็ติดตามน้องประมาณ 2 เดือนหนึ่งนะ แล้วก็รับน้องมาอยู่ด้วย
ที่พอเจอน้องอะค่ะ
จะได้ราคาลดกว่านั้นอีกนะแม่ต้องเอาไปเลยนะ
ก็มีการโทรหาคอยเช็กว่าน้องเป็นยังไงบ้างอะไรเงี้ยเพราะว่าพอไปลงคลิปไปอะค่ะ
เอาไปเลยนะจ๊ะแต่ปกติ 990 นี่
พอน้องมีชื่อเสียงก็จะมีคนมา
990 จริงๆเลยฉันเห็นที่ซอง นี่
หาเนาะ แล้ว
990
มันเข้าหา
ก็มีแบบ
บาทนะคะแต่วันนี้ได้
น้อง
ใช่ แล้วก็มีมิจฉาชีพ
แค่ 100 กว่าบาทแม่เอาไปเลย
มีมิจฉาชีพมาด้วย
บางคนก็มาขอบัตรประชาชนขอเอกสารอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
30 ซองนะคะกินได้ทั้งเดือนเลย นะคะ
อะไรอย่างเงี้ย ก็เลยต้องติดตามน้องตลอดว่าอันไหนได้
ทานดีมากค่ะเห็นไหม
อันไหนไม่ได้ อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
นะคะสนับสนุนพวกเรามาด้วยอีก 100,000
ก็เลยเป็นห่วงก็เลยแบบว่า ไหนๆ
ตอนที่
บาทขอบคุณอากาเนะด้วยนะคะ
แล้วก็รับมาอยู่ด้วยเลยดีกว่า ใช่
แต่พอเรามาอยู่ด้วยมันก็จะมีแบบกระแสหลายกระแส
แบรนด์อากาเนะทุกแบรนด์วันนี้แม่จ๋านอกจาก
ใช่
เลย
จะเป็น
ใช่
เราแบบรับมือกับมันยังไงบ้าง
พ่อแม่พี่น้องนะคะมาช่วยกันแล้ววันนี้เอาของมาให้เมื่อกี้เห็นคนมาแล้วจะมา
อ๋อผมก็ไม่สนใจหรอกครับอยากให้น้องโตไปได้เติบโตได้ดีที่สุดแหละครับ
สแก นเงินให้ก็เลยบอกว่าไม่ได้รับ
ก็ ทำดีที่สุดค่ะพี่
นะคะ
เพราะ
ใช่
ของเราจะไม่ได้รับเป็นเงินเลยนะคะฉะนั้นแล้วใครที่อยากมาช่วยพวกเราจริงๆ
ว่า ก็ชีวิตเด็กคนหนึ่งเราก็ให้เท่าที่เราให้ได้ให้โอกาสพยายามจะ
ใช่
แม่เป็นซื้อของมาไม่ว่าจะเป็นของใช้ของกินน้ำดื่มของใช้จำเป็นทุกสิ่งอย่าง
ให้โอกาสน้องให้น้องแบบถึงแม้วันนี้ยังอยู่ด้วยกันถ้าหน้าโอกาสในครั้งหน้า อย่างเงี้ยเราก็ไม่รู้ว่าจะเกิดอะไรขึ้นก็
แม่ซื้อมาได้เลยแล้วก็มาหาพวกเราที่
น้องก็ยังจะมีโอกาสมีอาชีพมีอะไรได้ทำต่อ
สายไหม 73 อยู่ต้นซอยเลยขับมารถอาจจะติดนิดนึงเพราะวันนี้มาเยอะมาก
แล้วเราได้มีการแบบพูดคุยกับน้องยังไงถึงกระแสนี้อะกระแสลบที่มันเข้ามา
นะคนมาเยอะมากจริงๆขอบคุณทุกท่านด้วยนะคะ อากาเนะอา
พวก
กระแส
กาเนะ
บุลลี อะไร
เรื่องบูลลี่เหรอ
และอากาเนะสีแดง
ใช่
ใช่
เป็นเขาเรียกว่าเป็น
อ๋อก็คิดว่า
ไลโคปีนมะเขือเทศกินแล้วผิวใสผิวฉ่ำ
ที่บอกว่าเราว่าอะไรอย่าไปสนใจเพราะว่า
แบบกระปุกก็มีแม่แบบกระปุกราคาเท่ากันไหมจ๊ะ
คนที่มานั่งบูลลี่เราหรือพิมพ์คีย์บอร์ดอะไรเงี้ยเขา ไม่ได้ช่วยพ่อแม่ทำงานหรอกเขาก็เอาเวลาว่างมาว่าเราเราก็เอาเวลาว่างอ่ะไม่ต้องอ่านหรอกไปช่วยพ่อแม่ทำงานได้ประโยชน์กว่าเยอะ
ไม่เท่ากันแล้ว แบบกระปุกนี่เป็นยังไงคืออะไร แบบกระปุกคือจะเป็นแบบตักชงนะคะ
ใช่ครับ
เอาจริงๆน้อง
เดี๋ยวดูนะเดี๋ยว
แล้วหนูเป็นไง
เสียใจหรือ
ดูให้
บ้าง
ว่าเสีย self ไหมคะ
ตักชง
เพราะว่าแบบ
นะคะได้
โดนบูลลี่อะไรเงี้ย
ไม่เสีย self หรอกครับเพราะว่าเวลามีคนมาบูลลี่อย่างเงี้ยผมก็กดเข้าโปรไฟล์แต่ละคนแล้วให้น้องดูแบบ
15 แก้ว นี่เขาเขียนไว้ อันนี้กินไหมอันนี้หนูกินไหม
เป็นไงฟ้าใสคนที่บูลลี่ฟ้าใสอ่ะเป็นไงบ้าง
กระปุกหนึ่งนี่หนูชงได้กี่แก้ว
ประมาณเนี้ย
ไม่
<laughs>
ไม่พูดดีๆ
ไม่ก็บอกตรงๆไปเลยว่า
อ่ะหนูกินเป็นตัวซองใช่ไหม
เขาก็ไม่ได้ต่างอะไรจากเราอ่ะพี่จริงๆมัน
ถ้ากระปุกอย่างเงี้ยมี 15 แก้วหรือ 15 ซองนะจ๊ะแม่จ๋า
เด็กเด็กน้อยอ่ะเราไม่ต้องสนใจหรอก
ถ้าเป็นกระปุกมี15ซองแต่ถ้าเป็นซองใหญ่อย่างเงี้ยมีทั้งหมด 30 ซองด้วยกันนะคะ
เราอนาคตยิ่งใหญ่เราช่วยแม่ทำงาน
ให้น้องพูดดีกว่าว่าหนูรู้สึกไงบ้าง
อร่อยมากใช่ไหมน้อง
ตอนแรกที่เห็นคอมเมนต์ก็รู้สึกเสียใจค่ะ แต่มีทางแม่ค่ะแล้วก็พี่เอิงพี่ไปให้กำลังใจ
จริงปะเนี่ย
หนูก็เลยบอกว่า
จริงปะเนี่ย
สู้ๆขึ้นมาต่อได้ว่าไม่ต้องสนใจค่ะ
อ่ะงั้นมาร้องอีกเพลงหนึ่งเร็วๆเอาเพลงอะไร
เพราะคนที่เครียดกว่าน้องจะเป็นคุณแม่ค่ะคุณแม่จะ
เอาเพลงอะไร
เดี๋ยวขอประชาสัมพันธ์นิดนึงแป๊บหนึ่งหนึ่งสองสาม
ก็รู้สึกเสียใจอะเนาะใครมาว่าลูกเราคนเป็นแม่จะเครียดมากกว่าอยู่แล้วเพราะว่าน้องเขาจะมีความเข้มแข็งอยู่พอประมาณน่ะค่ะเพราะว่าเราก็บอกแล้วว่าถ้าหนูเป็นหนูต้องรู้นะว่ามันจะมีคน
ตรงไหนมีมาม่าอยู่โซนด้านหน้าไหมคะเป็นมาม่าจากถ้ามียกมือดูหน่อยว่า มุมไหนมีมาม่าตรงนั้นไหมคะถ้ามีบอกหน่อยนะคะเพราะว่าด้านหลังเราแพ็คมาม่าอยู่จ้ะ
มาว่าเราอยู่แล้วเป็นธรรมดาแบบเนี้ยเราก็บอกให้น้องไม่สนใจแต่ว่าคุณแม่ก็จะเสียใจมากก็จะคอยแบบ
มีไหมจ๊ะ
คอยให้กำลังใจคุณแม่ว่าคุณแม่ถ้าคุณแม่แบบไป sensitive หรือว่าเสียใจกับเขาอะถือว่าเขาทำสำเร็จแล้วนะ เพราะว่าคนพวกเนี้ยเขาต้องการความสนใจหรือว่าให้เราเสียใจแต่ถ้าเกิดเราไม่ต้องสนใจแล้วอยู่กับพวกหนูอะแบบโฟกัสที่น้องแล้วก็พากันดูแลอนาคตน้องให้ดีอะ
อร่อยมากค่ะทุกคน
เดี๋ยวเขาจะแพ้ไปเองค่ะก็พยายามบอกอย่างงี้อยู่เรื่อยตอนนี้หนู strong ยัง
หนู สตอแล้วค่ะ
<laughs>
เหมือนก่อนหน้านี้เหมือนคุณแม่จะทำคลิปอยากจะเอาน้องกลับไปอยู่ที่ชลบุร
นะคะและ เดี๋ยวระหว่างนี้
ี
ใช่
เดี๋ยวน้องไข่มุกจะมาร้องอีกหนึ่งบทเพลงนะคะซึ่งตอน
อันนี้เราได้พูดคุยกันหรือยังคะ
ก็พูดคุยแหละครับก็ตอนนี้เราคุยกันว่า
นี้ แล้วก็มีคุณมิวด้วย
จะส่งน้องให้เรียนถึงป .6
อ๋อ
ใช่ยังไม่กลับเลยทันที
ตอนนี้ขอให้อยู่ถึงป.6 แล้วก็ให้น้องกับแม่ได้ปรับตัวเพราะว่าตอนแรกคุณแม่ก็
ใช่
คือมะเขือเทศผสมน้ำพริก
เพิ่งได้มาอยู่กรุงเทพใช่ไหมคะแล้วมันพลิกชีวิตแบบหลายอย่างที่ในสิ่งที่คุณแม่ไม่ชินอย่างเงี้ยค่ะ
จ้ะ อ่ะไหนดนตรีหนูอยู่ไหน
เนาะแล้วก็ตอนนี้ก็ค่อยๆปรับตัวกันไปให้เวลาของแม่กับน้องในการปรับตัวแล้วก็
เออ
เพลงคลื่นนะคะเป็นกำลังใจให้
ล่าสุดเพิ่งไป เอาซาเล้งที่บ้านมาใช่ไหม
พี่ๆอาสาทุกคนแล้วก็พี่น้องชาวใต้นะคะรวมไปถึงส่งกำลังใจให้เจนนี่ด้วยนะคะว่าต้องไปร้องเพลงต่อนะคะ
ใช่ค่ะตอนแรกว่าจะมาลงทุนขายผลไม้ค่ะ แต่ทีนี้ก็เลยตัดสินใจครั้งนึงเอ้ยหรือว่าไม่ขายดีกว่าอย่างเงี้ยค่ะ
ขอเสียงปรบมือให้กับน้องไข่มุกอีกสักหนึ่งรอบกับเพลงคลื่นค่ะ
เพราะว่า ก็ได้ รายได้ของหนูหนูได้เอาไปทำอะไรแล้วบ้างนะ
ก็ซื้อของให้แม่บ้างค่ะ แล้วก็แบบ
ซื้อรถเปล่า
ใช่ค่ะ ซื้อรถให้พี่ชายได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อันนี้คืองานจากเงินจากน้ำพักน้ำแรงเราเลยเหรอ
ใช่กับแม่อะค่ะ ช่วยกันถ่ายคลิปสปอนเซอร์เข้าบ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
จากวันที่เราเคยลำบากมาถึงวันนี้ที่เราสามารถเก็บเงิน แล้วก็ซื้อของตอบแทนพ่อแม่เราน้องเป็นยังไงความรู้สึกของน้อง
รู้สึกแบบว่า ดีใจค่ะ
มันภูมิใจขนาดไหนลูกกับตัวแค่เนี้ยแต่เราสามารถแบบทำให้พ่อให้แบบครอบครัวอะไรอย่างเงี้ย
รู้สึกดีใจมากค่ะ เขามีความฝันยิ่งใหญ่เขาตั้งแต่วันแรกเลยที่พวกหนูชวนว่าเฮ้ยมาทำยูทูบเบอร์ไหมเพราะตอนเขาบอกเขาอยากเป็นยูทูบเบอร์เขาก็บอกว่าถ้าหนูได้ทำยูทูบเบอร์หนูจะซื้อบ้านอยู่กับแม่อันนี้เป็นความฝันแรกที่บอกกับพวกหนู เห็นไหม
ตอนนี้เก็บเงินได้แค่ไหนแล้วลูก
คะ
ตอนนี้เก็บเงินได้เยอะหรือยัง
เยอะไหม
<laughs> พอได้ค่ะ
แต่ก็ใช้เงินเก่ง <laughs> ตามสไตล์
<laughs> โอ้ยยังไม่ร้อง ดีใจด้วยโอ้เดี๋ยวลิขสิทธิ์
เก่งมากโอเค
เก่งมากขอบคุณนะค
เก่ง
ค่ะ
ะ